นี่ก็คือผู้ที่ได้ขึ้นปกมหาเวทผนึกมารเล่มที่ ยี่สิบเจ็ด นักไสยเวทที่มีอาคมที่โกงที่สุด ทาคาบะฟูมิฮิโกะเขาคือใครมีพลังอาคมอะไรทำไมถึงถูกขนานนามว่าเป็นผู้ที่มีอาคมทัดเทียมกันกับโกโจซาโตรุในจูจูสึไคเซ็นคำเตือนคลิปนี้มี spoil ค่ะ จากนักแสดงตลกมุกแป๊กอายุ สามสิบห้า ปี ที่ไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานเลย ตัวครั้งแรกในภาคจรดลล้างบาง และเขาก็มาพร้อมกับอาคมที่มีชื่อเรียกว่า comedian ยอดมนุษย์ คือการสร้างภาพและ image นะคะ ที่ตัวของทาคาบะเนี่ยเชื่อว่ามันจะตลกค่ะ สิ่งนั้นเนี่ยก็จะสามารถกลายเป็นจริงได้ เอาง่ายๆเลยก็คือคิดสิ่งไหนก็กลายเป็นสิ่งนั้น ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันฮามากพอ ซึ่งตัวของทาคาบะเองเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ยังไม่ค่อยรู้เงื่อนไขของอาคมตัวเองมากนักค่ะ ทาคาบะเนี่ยสามารถใช้พลังนี้นะคะ ในการกำจัดวิญญาณคำสาประดับพิเศษเนี่ยได้อย่างง่ายดายเพียงแค่เขาเนี่ยจินตนาการว่าวิญญาณคำสาปมันโดนรถบรรทุกชน ทุกคนคือมันจะตลกขนาดไหนกัน อีกทั้งเขาเนี่ยยังเป็นกำลังรบสำคัญ